สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุกุสุกน คนร้อยเอ็ดคอยคนร้อยเอ็ด อำเภอพนทองอยากมาเป็นนักร้องเสียงกับบดี มื่อนี้ก็สิมาบอกกล่าวถึงต้นไทรใบสัก อันนี้ข้าน้อยได้ซ้ำเอาใบมันมาซ้ำนะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ใบมันมาซ้ำไว้ ประมาณช่วงนั้นมาซ้ำประมาณปลายเดือนธันวาพี่น้องปลายเดือนธันวามันมาออกหาก น่าจะอยู่จัก2 อาทิตย์ได้เนี่ย หากมันยาวขนาดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อ ต้นใบ แหม มันเป็นไม้ที่แบบว่า ราคา แพงมากพี่น้อง ต้นหนึ่ง สูงประมาณคาคืบอะเอาประมาณคาคืบอะ ประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่งหรือ2ไม้บรรทัดเนี่ยอยู่ประมาณสัก650พี่น้อง ต้นนี้นะสำหรับต้นไทรใบสักนี่นะ มันจะเป็นใบที่แบบ เป็นพุ่ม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 ขืนมันจะเป็นคล้ายๆก็ก้อนเมฆมันก็มีความงาม มันเป็นไม้ฟอกอากาศได้มันเถอะ สามารถฟอกอากาศได้แล้วก็เป็นปลูกไม้ประดับตามห้างต่างๆเนี่ยต้นมันสิแบบ ถ้ามันแตกกิ่งแตกไอ้กลางออกสิกะ มันสิงามอ่ะมันสิมีความงามอันนี้ก็ อันนี้ก็ได้จากความรู้จากกันหัวหน้าวสันต์ หัวหน้าวสันต์เพิ่นเป็นหัวหน้ารักษาเขตต่างๆที่แบบ เพิ่นอยู่ตาม เพิ่นย้ายไปเรื่อยตอนนี้ย้ายตอนนั้นอยู่พระโขนงปีแรกย้ายอยู่พระโขนงปีนี้ย้ายมาอยู่ราชบูรณะ เพิ่นก็เลยแนะนำบอกว่าให้ใส่อัน ใบมาซ้ำแล้วก็รากมันก็สิงอกออกจากใบมันก็เลยลองมาเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกไว้เอามา3ต้น ติดต้นหนึ่งนอกนั้นตายหมด ก็เลยเอามาให้เบิ่งผลงานให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด โอ้โห สุดยอดอันนี้ได้ต้น ว่านอาฮอกมา สามีเอามาให้ว่างั้นบอกให้เพิ่นเด็ดมาให้ช่วงนี้บ้านอาฮอกมันสิบ่ค่อยงามดอกมันเป็นหน้าฝนเดี๋ยวก็สิช้ำปักกิ่งช้ำไว้บ้านอาฮอกมีประโยชน์มากๆเดี๋ยวสิมาเว้าสรรพคุณให้ฟังอันนี้เอามาเบิ่งเรื่องของต้นไทรใบสักซะก่อน ต้นไทรใบสักมันก็สิบ่มีสรรพคุณหยังทางยาหรอกพี่น้อง แต่มันเป็นไม้ที่ฟอกอากาศแค่นั้นเอง เป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้มันอยู่ในพวกตระกูลพวกไอ้ ลิ้นมังกรจังซี่เนาะพี่น้อง ลิ้นมังกร แล้วก็พวก เอียงก็ อีกเยอะแยะที่มันเป็นสามารถเป็นฟอกอากาศอันนี้ก็ฟอกอากาศได้ แล้วก็เป็นไม้ประดับได้บ้านเถาะ กับมาบอกกล่าวท่านผู้ชมสำหรับ เรื่องนี้นี่เดี๋ยวก็สิมาซ้ำ เอามาลงดินตัวบัดทีเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่กรึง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 อ่ะวุบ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 อ่ะ สิลงดินไปให้แต่ว่าค่อยๆลงตัว ปึ๊บ ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่ามันเป็น ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นแรกเลยก็ได้เนี่ย ที่ชำแล้วมันติดน่ะ ที่เฮ็ดตามเขาเจ้าบอกแล้วมันติดนะพี่น้อง พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเพราะว่า มันแพงอะนะต้นใหญ่มันแพงอะนะพี่น้อง เขาก็ ไปขอเอาเฉพาะใบเพิ่นมาก็ได้อันนี้ไปขอเขาเจ้ามากัน ไปขอเอาใบมาแล้วก็เลย เอามาเพาะเอามาชำมันก็เลยติด ก็เดี๋ยวลองเอาลงดินลงกระถางไว้แล้วก็ลองเบิ่งดูว่าจะเป็นจั่งใดต่อไปพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันเป็นต้องจั่งใดต่อไปสำหรับ ต้นไทรใบสักซ้ำ เอาเขาเรียกอะไรวะต้นไทร เขาเรียกว่าอะไรเอา ใบชำเนาะต้นไทรใบสักเอาใบชำให้ออกรากเนาะ มันก็ออกรากตามที่เขา ต้องการแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเวลามันสิใหญ่ขึ้นเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องวันนี้ก็ขอกราบเพราะว่าสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณครับ